สวัสดีค่ะครูไออสังหามาแล้วค่ะทุกคนแล้วไม่เจอกันหลายวันนะโอเคเป็นอย่างไรกันบ้างคะสวัสดีค่ะวันนี้นะครูก็เขาเรียกว่านะ มีภารกิจนะ <laughs> ก็มีวิธีการสร้างรายได้นะวันนี้มาแบ่งปันทุกคน ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะฝากรบกวนแชร์ด้วยนะวันนี้ครูไม่ได้เอา อะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่าแขนนะใช้แขนตั้งกล้องเพราะฉะนั้นวันนี้นะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะรบกวนนะทักทายกันนะคะวันนี้ครูมาอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าในช่วงกักตัวเนี้ย ก็อาจจะเปิดเฉพาะซูเปอร์นะแล้วก็ร้านบางร้านนะที่เขามี เขาเรียกว่าอะไรมีความจำเป็นอย่างเช่นร้านหมอฟันหรืออะไรแบบนี้เนาะ นะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครูก็ <laughs> save ตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านะหนึ่งไอเดียที่จะสร้างรายได้ช่วงโควิดได้นะมันเป็นเขาเรียกว่าต้นทุนน่ะไม่มีแต่มันมีแต่ไอเดียนะไอเดียดีๆที่จะมาแบ่งปันทุกคนนะคะวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะทักทายกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะวันนี้ใครที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะครูก็ยุ่งๆนะยุ่งงานด้วยแหละนะช่วงนี้ก็ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันคิดถึงกันไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะทักทายกันนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้ก็เป็นไลฟ์นอกสถานที่นะก็บอกเลยว่าไลฟ์นี้จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันก่อนนะคะทุกคนนะขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า เนี่ยในช่วงเนี้ยใครนะที่อยู่บ้านเฉยๆแล้วไม่มีรายได้อยากจะบอกนะการสร้างไอเดียเนี้ย ที่ครูนะเพิ่ง get ไอเดียแล้วก็มันสามารถทำได้จริงโดยที่ต้นทุน0 บาทนะทุกคนเชื่อวันนี้ท่านใดที่เจอไลฟ์เนี้ยคุณโคตรโชคดีอยากจะบอกทุกคนว่าการสร้างไอเดียนั้นถ้าวันนี้นะเราทุกคนนะคะมี รู้แค่ไอเดียนะมันก็สร้างเงินได้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า ใครท่านใดที่นะสนใจในเรื่องของการสร้างรายได้คุณจะต้องไม่พลาดไลฟ์นี้ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นครูขออนุญาตนะคะ แชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะอยากจะให้นะ ข้อมูลนี้นะเข้าถึงใครหลายคน ขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันก่อนเนาะ อ่ะโอเค อีกแป๊บหนึ่งนะคะอีกแป๊บเดียวนะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้คุณจะได้นะเคล็ดลับดีๆซึ่งครูบอกเลยนะมันสามารถช่วยคุณได้นะต่อให้มีวันหนึ่งหลักร้อยเนี่ยก็ดีกว่าที่เราไม่มีรายได้เนาะ get ปะทุกคน get ไหมถ้าวันนี้คุณนะวันหนึ่งคุณไม่มีรายได้เลยนะแต่ถ้าทำสิ่งนี้เนี่ยที่ครูจะแบ่งปันนะทุกคนมีรายได้นะนะ เป็นรายได้ที่บางทีไม่ต้องซื้อหาค่ะเรานะสามารถนะมีไอเดียก็สามารถที่จะนะสร้างรายได้ได้แล้วนะวันหนึ่งคิดดูนะทุกคน วันหลักร้อยเนี่ยครูอยากจะบอกว่า มันเป็นอะไรที่ถ้าวันนี้ทุกคนน่ะมีรายได้นะวันหนึ่งหลักร้อยถึงหลักพันน่ะมันเป็นอะไรที่ดีใช่ไหมนะเป็นอะไรที่ดีแน่นอนนะครูอยากจะบอก เพราะฉะนั้นวันนี้นะหนึ่งไอเดียสร้างรายได้นะ <laughs> ครูอยากจะเอามาแบ่งปันทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเดี๋ยวก่อนอื่นครูขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะใครเข้ามาเจอไลฟ์นี้โชคดีแน่นอนนะคะเพราะว่า เป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่ตั้งใจนะแบ่งปันวันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วช่วงนี้นะคะที่เห็นก็คือว่าฝนฟ้าตกกันนะคะแล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะครูก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะวันนี้ท่านใดที่เข้ามาเจอไลฟ์นี้คุณโชคดีเลยครูบอกเลยว่าโชคดีสุดๆเพราะว่าในสิ่งที่ครูจะแบ่งปันนั้นนะเป็นการที่สร้างรายได้ได้จริงถ้าวันนี้เราแค่รู้ไอเดียเท่านั้นเองนะทุกคน สิ่งนี้บางทีมันไม่มีต้นทุนหรอกต้นทุน0 บาทด้วยซ้ำ <laughs> ต้นทุน0 บาทนะครูจะบอกเลยว่าต้นทุน0 บาทภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ คุณพระนะ <laughs> รู้สึกว่าจะแชร์อะไรเนี่ยแชร์ไม่ได้ นะคะแชร์ไม่ได้ นะคุณพระดูซิ ไลฟ์พรีเมียมนะพรีเมียมไลฟ์ ไว้นะไม่ขึ้นอันนี้ให้ครูนะแชร์ไม่ได้วันนี้เกิดอะไรขึ้น นะดูซิ แชร์ไม่ได้ครูได้แชร์ไลฟ์หรือยัง ท่านใดที่มาเจอกันนะวันนี้โชคดีสุดๆนะคะ วันนี้แชร์ไลฟ์ไม่ได้อ่ะมันแปลกมากเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูค่อยแชร์ไลฟ์ใหม่ วันนี้สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามชมกันนะใครไม่ทันก็ย้อนหลังได้นะคะเพราะไลฟ์นี้จะเป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่นะคะให้ เราทุกๆคนนะคะมาสร้างรายได้นะช่วงที่อาจจะไม่ว่าจะเป็นกักตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือ คุณจะมีรายได้ได้ถ้าคุณรู้สิ่งนี้ค่ะโอเคไหมคะ โอเคนะคะครู แชร์ได้แล้วแต่ว่าก็ต้องอันนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะโอเค เดี๋ยวครูค่อย เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน <laughs> วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านะครูก็ ช่วงนี้ก็มีนะมีหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ถ้าวันนี้เรา มีไอเดียดีๆเจ๋งๆนะเราก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วฉะนั้นครูอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ บางทีมันไม่มีต้นทุนเลยจริงไม่มีต้นทุนเลยนะถ้าวันนี้คุณสามารถที่จะเขาเรียกว่า ปิ๊งนะไอเดียต่างๆขึ้นมาในช่วงนี้สำหรับใครที่นะไม่มีเงินทุนนะบางคนไม่มีเงินทุนเลยนะเริ่มจาก0 บาทนะคะ0 บาทแต่สามารถสร้างรายได้หลักร้อยหลักพัน ผสมผสมเยอะๆเข้าก็กลายเป็นหลักหมื่นเนาะนะมันก็สามารถช่วยให้นะช่วงวิกฤตนี้มันจะต้องผ่านไปได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะเดี๋ยวคุณขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์อีกสักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> บอกเลยว่าไลฟ์นี้มาเพื่อคุณนะคะก็ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์นะแต่ก็ทำคลิปอยู่เสมอเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามนะที่ติดตามครูอยู่ อยากจะบอกทุกคนว่า สามารถไปติดตามนะคลิปนะตามช่องทางต่างๆได้เลยนะไม่ว่าจะเพจนะครูไออสังหาหรือว่าจะเป็นYouTube นะหรือว่า Instagram นะหรือจะเป็น TikTok นะมีทุกช่องทางเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณก็โชคดีนะหนึ่งไอเดียที่จะทำให้คุณสร้างรายได้ได้โดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนใดๆนั่นก็คือวันนี้จงสำรวจค่ะสำรวจตัวเราสำรวจว่าไอ้ทรัพย์สมบัติหรืออะไรต่างๆของเราเองนั้น เขาเรียกว่ามีอะไรบ้างที่เราไม่ใช้ บอกเลยว่าณเวลานี้อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะแล้วไม่ใช้คุณรู้ไหมคะว่า อะไรที่เราไม่ใช้เนี่ยมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้และที่สำคัญคือนะคะเราไม่ใช้แต่มันมีประโยชน์ต่อคนอื่นๆที่เขาต้องการใช้เพราะบางคนเขาก็ไม่อยากซื้อของแพงๆนะครูบอกเลยว่าวันนี้ หลายคนนะคะเขาไม่อยากซื้อของแพงๆนะไม่อยากซื้อของแพงๆแต่อยากจะได้ของดีเก็ตไหมคะของดีนี่ที่หมายถึงว่าเวลาเราอะสมมุตินะเราอาจจะมีแบรนด์เนมหรือไม่จำเป็นต้องมีแบรนด์เนมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เป็นเสื้อผ้าหรือว่าเป็นกระเป๋ารองเท้าหรือ ทุกอย่างที่มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้อยากจะบอกทุกคนว่านี่คือหนึ่งไอเดียนะที่มันสามารถสร้างรายได้ได้จริงในช่วงโควิดนี้อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ถ้าเรานะมีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่นะทุกอย่างมันขายได้หมดเลยขายได้เป็นเงินได้หมดเลยครูบอกเลย เพราะ ต่างจังหวัด ครูไม่แน่ใจนะคะว่ามีศูนย์รับซื้อไหมแต่ในกรุงเทพเนี่ย ร้านที่รับซื้อเนี่ยพวกไม่ว่าจะกระเป๋าแบรนด์เนมหรืออะไรก็แต่และรวมถึงเสื้อผ้าต่างๆรองเท้ากระเป๋าอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดมีเยอะมากนะคะวันนี้ใครที่นะคะไม่มีเงินไม่มีต้นทุนอยากจะบอกว่าเอาไอเดียนี้ไปทำดูค่ะเพราะครูบอกเลยนะคะช่วงเนี้ยมันเป็นการแบบบางทีเราซื้อมาเยอะแยะไปหมดเลยเสื้อผ้าอะไรรองเท้ากระเป๋าอะแต่คนอื่นๆที่เขานะคะต้องการในราคาที่จับต้องได้นึกออกไหมคะ เราสามารถนะคะคือไม่ใช้แล้วอะไรแล้วเนี้ยมันแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้แล้วมันมีมูลค่านะ ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันผสมเยอะๆเข้าหลายวันเป็นหลักหมื่นครูบอกเลยนะคะคุณแทบไม่ต้องลงทุนอะไรคือของอะไรที่ไม่ใช้สำรวจดูนะคะนี่คือหนึ่งไอเดียที่ครูนำมาฝากวันนี้ครูอยากจะบอกว่ามันสร้างรายได้ได้จริงค่ะและผสมไปผสมมานี่นะหลักหมื่นเนี่ย คุณก็ได้จับมันแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านี่คือหนึ่งไอเดียนะคะช่วงนี้ในช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่แบบสามารถทำเงินได้เป็นอย่างดีอย่างน้อยๆเนี่ยได้มีค่ากับข้าวนะมีค่ากับข้าวมีค่ารถค่าเดินทางค่า ที่พักอะไรแบบนี้นะเป็นใครที่แบบเช่าคอนโดอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายคุณได้โดยที่คุณแบบไม่ต้องแบบหุ้ย ฉันต้องไปหาแบบเงินที่แบบโอ้โหนะบางทีไปเบียดเงินเดือนนู่นนี่นั่นนี่คือเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมนะบอกเลยว่ามันโคตรเจ๋งเพราะฉะนั้นวันนี้นะหนึ่งไอเดียที่สร้างรายได้ในช่วงโควิดนะเอาไปทำดูค่ะเพราะบอกเลยว่ามันสามารถนะหาเงินได้จริงนะทุกคนนะคะวันนี้ครูก็มาแบ่งปันนะคะฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะที่มาติดตามกันเนาะใครมาย้อนหลังก็ฝากแชร์อะไรนี้ออกไปด้วยนะครูอยากจะให้ทุกคนนั้นมีรายได้นะในช่วงโควิดนะก็ช่วยๆกันนะคะและช่วยดูแลตัวเองด้วยกันนะคะทุกคนนะรักสุขภาพทุกคนนะคะครูเป็นห่วงนะคะวันนี้ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนมากมายนะขอบคุณทุกคนมากมายเลยนะบอกเลยว่าวันนี้ เราทุกคนนะดูแลสุขภาพกันนะคะรักทุกคนนะคะโอเคนะ <laughs> วันนี้ครูไปแล้วนะคะก็ฝากกันนะคะว่าวันนี้ไม่ว่าจะเรื่องนะเรื่องของการสร้างรายได้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีทุนแต่มีไอเดียนะไอเดียเราเนี่ยโคตรสำคัญนะ ไอเดียสำคัญมากที่มันจะสร้างแปรเปลี่ยนให้เป็นเงินได้นั่นเองนะคะนี่คือช่วยคุณได้โอเคไหมคะแล้ววันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของอสังหาไปติดตามครูได้ที่เพจครูอสังหานะคะจะสร้างรายได้หรือจะลงทุนเพราะช่วงนี้เนี่ยการขายฝากทรัพย์เนี่ยเยอะแยะมากๆนะกรุงเทพปริมณฑลนะหรือจะเป็นโคราชพัทยาอะไรแบบนี้โรงแรมขายฝากเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะท่านใดที่สนใจในเรื่องนี้ก็สามารถติดตามครูได้ที่เพจครูอสังหานะคะ ลงทุนหรือไม่ลงทุนหรืออยากเรียนรู้ไปติดตามได้นะคะจะมีเรื่องราวความรู้แบ่งปันในทุกๆวันนะคะติดตามกันนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะไปแล้วนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยนะเชื้อโรคอะไรต่างๆนะอย่าได้มากล้ำกลายนะและก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปอย่างรวดเร็วนะคะในเร็ววันโอเคไหมคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย